ค่ะวันนี้ตรวนธรณีค่ะเดี๋ยวแฟนๆจะได้ชมแล้วแต่ว่าให้แนะนำตัวแล้วก็ใครรับบทเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูมินะครับรวีวิทย์จิรพงษ์การนนท์ครับ รับบทเป็นเฉินต้าลู่ครับ
ครับผมไฮนะครับสรุนสธรครับธนวัฒน์ชลวัฒน์ครับรับบทเป็นเคนครับ
ครับผมคัทนะครับธนวัฒน์สุขเฟื่องฟูครับบทเป็นดินครับ
ครับผม Chaaimca ลงกรณ์ชาวนะปรีชารับบทเป็นขายุทธครับ
ครับผมมาร์คครับมาผมเกียรติเจริญรับบทเป็นคุณครับ
เล่าให้เราฟังนิดนึงสิคะตรวนธรณีของเรานี่คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตามชื่อเลยครับ ตรวนธรณี
ใช่
ก็คือโซ่ตรวนที่ผูกกับธรณีครับ ใช่ ก็คือ
เป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนครับที่เขารักกันมากแล้วก็จู่ๆวันหนึ่งไปเกิดคอนฟ
ใช่ ครับ
lict ขึ้นมา
อืม
ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยถูกแยกจากกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบ ตามหาความจริงล้าง
ใช่
จะจบเลยไหมว่าจะจบเลยไหมอันนี้ spoil จบเลยไหม
แค้น หมายถึง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ อันนี้เป็นผมเกิดว่าแก่นของเรื่อง
ไม่ไม่
อ่
คืออะไรครับผมเอาประ
ใช่ใช่
า
มาณนี้พอ
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับ
ไปต่อจอยต่อคะ
ผมเหรอสำหรับตรวนธรณีนะครับก็หลายคนเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นแอคชั่นดราม่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
เสริมไหมเสริม
มีเลิฟซีนด้วยนะครับมีความกุ๊กกิ๊กกันตลอดทั้งเรื่องแน่นอนยังไงก็อยากฝากแฟนๆให้ไปติดตามด้วย
ใช่
ใช่
เรียกว่าครบรสใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะมีซีนแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กด้วยเหมือน
ใช่ครับ
moment
กันใช่แล้วก็แบบเหมือนอาจจะแบบ comedy เล็กๆอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
แต่เราจะเน้นไปที่อะไรคะอะไรจะเยอะสุดคะจะน่ารักกุ๊กกิ๊กจะจิ้นฟินหรือว่าจะแบบว่าบู๊สุด
ก็
เน้นความสนุกเป็นที่หลักเลยครับผมอ้าวไม่ใช่เหรอคนละอย่างกันใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเหมือนเราเนี่ยเอาง่ายๆดีกว่าซีรีส์ตัวธรณีครับเหมือนมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะครบรสนะครับแล้วเราก็ ด้วยความที่นักแสดงอะทำการบ้านกันเยอะ
อืม
คือทุกซีนเนี่ยผมรับรองว่า นักแสดงทุกคนใส่สุดหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแอคชั่น comedy ก็ด้วย
ก็มี
แล้วก็เลิฟซีนแล้วก็
ครับ
ทุกอย่างเลยครับใช่ครับ
เอ๊ะแต่เหมือนว่าเราจะเป็นแบบว่าคู่สามกับสองหรือเปล่าเอ่ยยังไงเอ่ยสามคนจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะ
จริงๆมันเป็น moment ที่
เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนครับใช่
ใช่ครับ
ซับซ้อนมาก
แล้วก็ แล้วก็เหมือนอยากให้ไปติดตามในซีรีส์มากกว่าใช่
แต่ว่าไม่ใช่รักสามเศร้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พูดไม่ได้
อ่าพูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้พูดไม่
ผมว่าบอกไม่ใช่เลย
อ่า
ได้ครับพูดไม่ได้ใช่
สำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นแฟนๆของนิยายเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยอ่านนิยายก็อาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วนี่เขาจัดกันยังไง3คนหรือว่ามันเป็นยังไงนะแต่เป็นแฟนนิยายคือรู้แน่นอนรู้หมดเลย
แต่ว่ามันแตกต่างอะไรจากนิยายเยอะไหมคะมันจะมีส่วนอะไรบ้าง
เออ
ผมว่าในส่วนของนิยายครับเขาจะเล่าเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเส้นตรงก็คือเริ่มตั้งแต่หัวตั้งแต่เนื้อเรื่องว่าใครเป็นอะไรมายังไงแต่ว่าซีรีส์อะครับถ้าเกิดเราเล่าแบบนั้นเนี่ยอาจจะดึง
อืม
เขาเรียกว่ามันจะแบบเฉยๆเกินไปไง
อ่าใช่เราก็จะมีความแตกต่างเพราะเราอาจจะเล่า ความเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ฮาย
เขาเรียกว่า symbolic หรือว่า
เออ เราลืมคำพูด
ถ้าเล่าแบบว่าในนิยายคนที่เป็นแฟนคลับนิยายเขาก็จะรู้แล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ยังมีเขาเรียกว่ากลุ่มก้อนเส้นเรื่องของนิยายเนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็ปรับให้
ใช่
อ่า
กับ แฟนๆทั้งแบบ
ใช่
แฟนๆชาวที่แบบอยากดูที่เป็นซีรีส์ด้วยแล้วก็แฟนๆนิยายให้ดูแล้วรู้สึกสนุกร่วมกัน
ใช่ ใช่
อ่าอ่ะแล้วคู่ของ
ครับ
Chaaimca marc ล่ะคะยังไงบ้างคู่เรา
คู่เราก็เป็นแนว comedy ซะส่วนใหญ่
นี่โบบะด้วย
แบบว่า
โบบะ
เล่นส่วนมากจะเป็นแนวแบบว่าด้วยตัว character ผมเป็นคนเล่นๆก็จะเป็นตัวที่จะสร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ก็คือเราจะมาเบรกความแบบบู๊เลยเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
ไม่ใช่ครับเป็นเหมือนเป็นคู่ของผมเนี่ยจะเป็นเหมือน feel แบบว่าถ้าสมมุติว่าสามคนนี้เขาตึงใช่ไหมเราจะเป็นตัวที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ตึงเกินไปนะมันยังมีความกุ๊กกิ๊กมีความโบ๊ะบะกันอยู่ในสองตัวนี้
แต่ดูเราตัวตึงสุดเลยนะใช่ไหม
ผมฝากนิดนึงเพราะว่าคนผมรู้สึกว่าใครที่ดูคู่ของสองคนนี้ครับจะรู้สึกว่าจะเอ็นดู character ทั้งหินและพายุมากๆครับแล้วก็ดูแล้วน่ารักน่ารักครับ
ใช่ครับ
พอเป็นแบบว่าวายเนาะทีนี้เขาก็อยากจะรู้เรื่องของความจิ้นความฟินและ
ครับ
ของเรานี่คือระดับไหนกันบ้างเอ่ย
เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ดีกว่าเพราะว่า
เออไม่เต็ม10ผมให้เท่าไหร่เลย11
ผมให้11เลยให้เกินเลยเกินเบอร์
เออ
ครับ
ก็คือขิงแล้วขิงแล้วเออ
คุณให้ 11 ใช่ปะ ไม่คุณไทยคุณให้เท่าไหร่นะ 10ให้ 11
ครับผมให้ 11ครับ
ผมให้ทะลุ100ไปเลย
โอ้โหขิงแล้ว
ไม่ใช่ความจิ้นนะความโป๊ะปะ
ขิงแล้ว
เพราะว่าคือในเรื่องนี้มันดูแบบตึงทั้งเรื่องใช่ไหมครับเป็นแบบแอคชั่นดราม่าแต่จะบอกว่าในกองของเมานิดนึงสนุกครับคือแบบทีมงานทุกคนหรือว่าพี่เธอผู้กำกับหรือแม้กระทั่งผู้จัดคือทุกคนแบบว่าไม่อยากให้บรรยากาศในกองแบบมันซีเรียสจนเกินไปก็เลยรู้สึกแบบเป็นกันเองครับอบอุ่นด้วยเพราะว่าน้องๆทุกคนน่ารักครับ
อ่า ค่ะแล้วเห็นว่ามีแบบว่าแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากเป็นเพีย
ใช่ส่วนมากจะเป็นผมครับเป็นเคนเพราะว่าเคนต้องเข้ากับพ่อหรือแม่เยอะไม่ว่าจะเป็นแม่ทางฝั่งของแฟนในเรื่องแล้วก็ของตัว
ใช่มาก
แฟนคนไหนคะ
ผมเอง แฟนคนไหนแม่อยากจะเหมาทั้งสองเลยได้ไหม
เออแล้วแต่เลยอ่ะ
ครับผมก็ มีทั้งพี่กบครับพี่กบทรงสิทธิ์ครับพี่ปูปริศนาครับพี่กระดุมด้วยแล้วก็พี่ตุ้ยด้วยแต่จะบอกว่าพี่ตุ้ยนี่คือเป็นคนที่แบบว่าในเรื่องนะฮะเป็นเขารับบทเป็นทนายอินผาเอ้ย
ใช่ ใช่
ใช่
เฮ้ยกำนัน
กำนัน
กำนัน
ไม่ใช่ทนายกำนัน
เป็นทนายไปแล้วทนาย
อันนี้ยังไม่ทัน ไม่คนดูยังไม่ทันดูเลยก็โบ๊ะบ้าแล้วนะอันเนี้ย
เออ เป็นทนายไปแล้ว
ไปทนายแล้ว
เป็นกำนันอินผาใช่ครับผมก็เลยแบบว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลบอกแค่นี้แล้วกัน
มุก มุก และในเรื่องคือใครต้องบู๊สุดคะเนี่ย ใครที่ต้องซีนบูเยอะ
จริงๆก็ ถ้าเยอะๆก็น่าจะเป็นผมแล้วแหละฮะแล้วก็ทางคุณลู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็คือ เรื่องนี้ครับมันเป็นแอคชั่นดราม่าแล้วทีนี้เหมือนซีนแอคชั่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือเราใส่ค่อนข้างสุด
ครับ ครับ
แล้วเราไม่มี stand-in เราเล่นเองหมดเลยอะครับแล้วก็ ฉากแอคชั่นเนี่ยก็เล่นกัน
เล่นจริงเจ็บจริงแต่ว่า
ใช่เล่นจริงเจ็บจริงครับ
เราก็มีการเวิร์กช็อปด้วยคือทั้งเวิร์กช็อปการแสดงเวิร์กช็อปคิวบูครับก่อนที่จะแบบ
ใช่ครับ
จะเรียกว่าเป็นแอคชั่นดราม่าที่แบบเวลาถ่ายทำคิวบูครับเราจะถ่ายเป็น long take ซึ่งเราต้องมีประสบการณ์หรือว่ามีฝีมือระดับหนึ่งซึ่งเราก็ไป take course เรียนกันเองก็มีครูปอมครูปอมก็คือจะเป็นฝ่ายใน acting แบบ action ครับผมก็แบบเราได้ skill การต่อสู้มาเยอะมากๆเลยแล้วแบบ ภูมิใจมากที่เราทำออกมาได้ดี
ๆมีผิดคิวอะไรบ้างคะตอนถ่าย
ใช่ โอ้ผิดเยอะเลยฮะผิดเยอะเลยฮะผิดเยอะเลย
โอ้เยอะ
ผิดเยอะผิดเยอะกว่าถูก
อย่าง โอ้โหผิดเยอะก็ถูกอีกครับ
แต่ ผิดในนั้นที่นี้ถ้าเกิดเราไม่เรียนมาเลยแอคชั่นนะฮะ
ใช่
เราจะแบบเจ็บตัวมากกว่านี้
ใช่ครับก็อย่างแบบเหมือนมีบางซีนเนี้ยที่แบบผมต้องตีศอกไปครับ
ครับ
และทีเนี้ยเหมือนคนที่เขาเล่นกับเราอ่ะ ก็เป็นคุณครูนะฮะที่มาเล่นแล้วปรากฏว่ามันผิดคิว
ครับ ครับ
มันก้าวผิดไปเงี้ยก็คือเข้าเต็มๆเลยใช่แต่โชคดีที่แบบเหมือนไม่แตกอะไรเงี้ยฮะใช่
เข้าเต็มเต็ม ครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าด้วยตัวธรณีของเราเนี่ยมีจุดขายอะไรบ้างที่แฟนๆห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
โห
เยอะ
อ่ะเยอะแต่ขอสักนิดนึงอ่ะ
ได้ครับ
ก็ หลายๆคนคงเห็นซีรีส์วายในเป็นความกุ๊กกิ๊กน่ารักใช่ไหมของเราจะเป็นความ แอคชั่นซะส่วนใหญ่เลยซึ่งอย่างที่เราได้คุยกันเมื่อกี้ครับคือมันเป็นเน้นของแอคชั่นดราม่าซึ่งมันเป็นรสชาติใหม่ๆที่ผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ย ที่มาติดตามนะครับผมเชื่อว่าเขาน่าจะชอบตรงนี้
และนี่ด้วยน้องใหม่ครับฝากอะไรหน่อยไหมแบบเจออะไรมามั่ง
เอาจริงๆคือโหเขาเรียกว่าเรื่องนี้ก็สอนอะไรผมเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าได้เล่นกับพี่ๆน้องๆอย่างพี่ไฮ
ครับ
พี่บูมแล้วก็น้องชะเอมน้องมาร์คด้วย คือต่างคนก็ทุกคนจะมีประสบการณ์อยู่แล้วในการแสดงอะไรเงี้ยคือผมเข้ามาก็งงเหมือนกันตื่นเต้นมากแม้กระทั่งเรื่องจูบอย่างเงี้ยผมก็จูบไม่เป็น ผมก็ต้องมานั่งฝึกกับนิ้วบ้าง ดูซีรีส์เรื่องวายเรื่องอื่นบ้างว่าแบบเฮ้ยเขาจูบยังไงวะเราต้องเริ่มยังไงอะเราต้องแบบจูบตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ทำออกมาได้ดีครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเชี่ยวชาญแล้ว
จูบเก่งแล้วครับตอนนี้
อ่ะฝากค่ะฝากซีรีส์ของเราให้แฟนๆติดตามค่ะห้ามพลาดเด็ดขาด
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับตรวนธรณีครับวันนี้ EP แรกครับผมก็สามารถดูได้ทางช่อง3ครับผมกด33นะครับเวลา 4:40 น.ครับทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยแล้วก็เป็นเวอร์ชัน uncut ได้ทาง iQIYI ครับเว็บไซต์ครับ iq.com ครับผม
ตอน 5 ทุ่ม 10เนาะ
ใช่ครับ 10
5:10
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ับ
ครับ
บขอบคุณครับ
อ่ะ